ของผู้ชายนะครับ ดึงข้อนะครับ 70% คือ 9 ครั้งนะครับ 100 คะแนนเต็มคือ 15 ครั้งนะครับ ของผู้หญิงนะครับ ขั้นต่ำ 20 วินาทีนะครับ 70% คือ 45 วินาทีนะครับ 1 นาที 1 นาที 15 นะครับ ก็คือ 100 คะแนนเต็ม
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ เอาแค่ผ่าน70พอ คนนี้ตึงคนนี้ตึง คนนี้ตึงคนนี้ตึง
ไอ้นี่เป็นช่างภาพแน่ดูจะทรง อินโฟ เนี่ย โอ้ยเหี้ย
ได้นี่คนนี้เลยคนนี้คนนี้ เอาเฮ้ยสู้ไม่สู้เว้ยมึงพูดกับกล้องนี้
สู้ไหม
สู้เว้ยสู้เว้ย วิ่งแบบหมูนะ วิ่งหมูนะพี่ไม่รีบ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  พูดดีพูดดีพูดดี นี่อะไรกัน พาราเซลนี่อะไรไม่อะไร
พาราเซล
พาราเซล เพราะวันนี้มา เปิดคลิปเลยกันวันนี้มาสอบพาราเซล ครั้งแรกเดี๋ยวให้ไปดูว่า ระหว่างสอบเนี่ยเขามี ให้ทำอะไรบ้าง ตั้งแต่วิ่ง ติดตามติดชีวิตผมตั้งแต่ทดสอบตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเดี๋ยวพยายามถือกล้องไปด้วยว่าไหวไหมดึงข้อได้กี่ทีอะไรอย่างงี้ปาไป ครับเอาใจช่วย
ก่อนสอบนี่กูดึงอย่างเดียวเลยอย่างนั้นนะ
ดึงข้อ
ดึงหัวนม
ครับก็ เดี๋ยวก่อนอื่นคือวันนี้ ทดสอบพาราเซลใช่ไหม เราจะต้องไอ้นี่เว้ยสุดครึ่งตัวครึ่งท่อนก็คือหมวกไม่ใส่ เสื้อนอกไม่ใส่ ใส่ในเสื้อในใส่แบบวิ่ง
ประเด็นคือใส่คอมแบทวิ่ง
เออ เข้า
แสดงความเคารพชาติตรงหน้าก็ยาก ไม่ต้องทำในแถวครับ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
โลกไม่ขาด เอกราชจากไม่ให้ สละเลือทุกยาเป็นชาติปี
กลับหลัง หัน
เดี๋ยวเตรียมเข้า แล้วตอนนี้คือเขารวมเป็นพาราเซลอยู่เลย อันนี้ชายอยู่ข้างหน้าผมแล้วหญิงอยู่ฝั่งนู้น เพราะเดี๋ยว เรารวมเรียบร้อยเราจะไปกันคือหญิงไปเยอะมากเว้ย ผู้ชายมีอยู่แค่นี้รวมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็เดินนะผม เราเดินไป ฝั่งนู้น ไปรวม ผมก็มานี่ไม่รู้ทำไม
75 80 85โอเค
เฮ้ย85เหรอ
85เหรอโอ้ มีโอกาสมีโอกาส
ยังไงก็ติดสำรอง ก็จะมีเก็บตังค์ไว้นะทุกคนแบบเป็นค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์หรือเปล่า
ปรับดูเรียกว่าเองครับนั่งหลังตรงตามองตรงข้างหน้าลักษณะผู้นำ ทั้งหมดลุก กระเป๋าวางไว้ที่ ด้านขวาของตัวเองครับวางไว้ที่ด้านขวาของตัวเองปฏิบัติให้ไวแล้วมาอยู่ในท่าตรงครับ
ในการทดสอบในวันนี้ครูขอให้ นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้เต็มที่ขีดความสามารถของเรานะครับที่เรามีอยู่แล้วก็ที่จะทำการ ฟิตซ้อมมานะครับสถานีในการทดสอบนั้นเดี๋ยวจะมีครูนะครับ
ใครซ้อมมาเฮีย
ร้อยเอกธีรศักดิ์นุ้ยน้อยนะครับมาชี้แจงการปฏิบัติขอให้นักเรียนดูในท่าที่ถูกต้องนะครับปฏิบัติในท่าที่ถูกต้องเท่านั้น นะครับท่าที่ไม่ถูกต้องครูจะไม่นับให้ นะครับ
จะให้ดูท่าที่ถูกต้องนะครับของนักเรียนชายนะครับ ครู จำที่ ลักษณะมือคว่ำนะครับมือกำรอบราวนะครับมือกำรอบราวที่โหนมาแบบไอ้4 นิ้วไม่เอานะครับ ครูปฏิบัติท่าที่ถูกต้อง2 ครั้ง ปล่อยตัว 1 2เริ่มปฏิบัติ ต่อไปครูซันปฏิบัติในท่า ที่ไม่ถูกต้องและจะไม่นับ ขึ้นไม่สุดไม่นับ ขึ้นไม่สุดไม่นับ ขึ้นไม่สุดไม่นับขอเลื้อยหน่อยเลื้อยหน่อยเลื้อยหน่อย เริ่มปฏิบัติครับท่าของผู้หญิงเป็นการโหนตัวครูปฏิบัติในท่าโหนตัวท่าเตรียม ครู ปล่อยตัวครับตัวนิ่งๆนะครับตัว นิ่งๆ เริ่มปฏิบัติครับ มีผู้หนึ่งผู้ใดของนักเรียนหญิงสงสัยไหมครับการปฏิบัติในท่าโหนตัว อย่าหลุดจากราวนะครับของผู้หญิงขั้นต่ำ20 วินาที20 วินาทีคือขั้นต่ำทราบ ของผู้ชายนะครับ ดึงข้อนะครับ 70% คือ9 ครั้งนะครับ100 คะแนนเต็มคือ15 ครั้งนะครับ ของผู้หญิงนะครับขั้นต่ำ20 วินาทีนะครับ 70% คือ45 วินาทีนะครับ1 นาที1 นาที 15นะครับก็คือ100 คะแนนเต็มต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตในท่า ลุกนั่ง คุณนายปฏิบัติในท่าลุกนั่งของผู้ชายนะครับของผู้ชาย ปฏิบัติท่าที่ถูกต้อง3 ครั้ง 1 2 3เวลาเมื่อยนะครับเกิดเมื่อยนะครับอนุญาตนะครับให้นวดท้องได้นะครับคุณนายครับพักนวดท้องครับแต่เวลาจะปฏิบัติต้องให้ครบวงรอบครับมือประสานได้ทอยครับ มือประสานได้ทอยปฏิบัติต่อ2 ครั้งครับเริ่ม หลังตรงนะครับ โอเคครับเริ่มปฏิบัติครับต่อมามาดูท่าที่ไม่ถูกต้อง ท่าที่ไม่ถูกต้องนะครับครูในปฏิบัติท่าไม่ถูกต้อง3 ครั้ง ขึ้นไม่สุดไม่นับนะครับ มันจะมีกรณีที่มือหลุดด้วยนะคุณนายมือหลุดครับมือหลุดนะครับ ไม่นับนะครับ กรณีที่ไม่นับนะครับจะแจ้งผู้เข้ารับการทดสอบว่าผิดอะไรถึงไม่นับทราบ ต่อไปครับจะให้ดูการปฏิบัติในท่า ลุกนั่งของผู้หญิงครับ การปฏิบัติของผู้หญิงนะครับแขนนะครับลูบไปข้างหลังครับ ยกขึ้นสุดครับ ผู้ใดปฏิบัติในท่าลุกนั่งของผู้หญิง4 ครั้ง 1 2 3 4ท่าที่ถูกต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดสงสัยไหมครับ มีไหมครับ มาดูท่าที่ไม่ถูกต้องผู้ในปฏิบัติท่าที่ไม่ถูกต้อง3 ครั้งครับ ขึ้นไม่สุดไม่นับ ขึ้นไม่สุดไม่นับขึ้นครึ่งตัวครับคุณนายลงครึ่งตัว แขนนะครับต้องไปสัมผัสกับเบาะก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นมาถึงจะนับให้ ของนักเรียนชายนะครับลุกนั่งนักเรียนชายจะอยู่ที่50 ครั้งนะครับ50 ครั้งได้70 คะแนนนะครับ ของนักเรียนหญิงนะครับลุกนั่งก็คือ40 ครั้งนะครับได้70 คะแนนนะครับ55 ครั้งเต็ม ต่อไปเป็นท่าดันพื้นนะครับต่อไปเป็นท่าดันพื้น ต่อไปจะให้ดูท่าดันพื้นที่ถูกต้องนะครับ3 ครั้ง ครู ท่าเตรียม ยกเข่าขึ้น เริ่ม 1 2 3เริ่มปฏิบัติครับ อกแตะพื้นนะครับขึ้นลงขึ้นสุดลงสุดทั้งท่อนนะครับอกลงไปแตะสัมผัสกับแป้นกดนะครับไฟก็จะขึ้นครูก็จะนับให้ เวลาพักใช่ไหมครูซันครับดันพื้นท่าเตรียมถ้าพักนะครับอยู่กับที่4 จุดนะครับอยู่กับที่ โยกครับ นี่คือท่าพักนะครับของนักเรียนชาย บิดตัวได้นะครับเมื่อจะทดสอบก็ปฏิบัติต่อครับ โอเคครับเริ่มปฏิบัติครับโอเคไหมครับนี่คือท่าพัก ต่อไปของนักเรียนหญิง ของนักเรียนหญิงดูดีๆนะครับ ท่าของนักเรียนหญิงนะครับเมื่อเข้ามาสถานีทดสอบให้ทำการ ปรับแป้นก่อนนะครับว่ามันพอดีกับหน้าอกตัวเองไหมนะครับครูซันครับจัดแป้นครับให้เข้ากับหน้าอกตัวเองครับ ของผู้หญิงท่าเตรียมคือท่านี้นะครับครูซันปฏิบัติท่าถูกต้องของผู้หญิง3 ครั้งเริ่ม 1 2 3จะสังเกตได้ว่า ปลายเท้านะครับจิกอยู่กับพื้นตลอดเข่าจิกอยู่กับพื้นแล้วก็ มือทั้งสองข้างนะครับดันพื้นอยู่ ต่อไปปฏิบัติในท่าที่ไม่ถูกต้อง3 ครั้งครับเริ่ม ขายกไม่นับอกไม่แตะไม่นับ ขึ้นไม่สุดไม่นับครูซันเริ่มปฏิบัติครับ
ถ้าเป็นชายก็เขียนแค่นี้ ถ้าเป็นหญิงก็เขียนตลอดทอแล้วก็หญิงนะครับดอหญิง
ย้ำเตือนนะ
หญิง
สำหรับนักเรียนหญิงที่เราใส่ชุด
Chayanin เนี่ยครับ เขียนประมาณนี้ เวลา เตรียมตัวรวมครับผมเดี๋ยวเราจะแยกสีแยกเลขครับผมชายหญิง แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรงสู่ขั้นตอนดึงข้อตรงข้างหน้านะครับ ดึงข้อหนตัว คิดว่าผ่านไหมครับ
แต่ลงนั่งนี่ดิ
ผ่านนะ เดี๋ยวตอนนี้ตอนแรกนะ แล้วตอนจบดูสกอร์
ได้เลย
เลขอะไรนะ 4-1 4อะไร 40
40ครับ40นี่
47ใช่ไหม48 48
48
8นี่ไม่มีไหมโอเค ฮะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
ได้ครับ
เอาแค่ผ่าน70พอ ไม่แล้วก็ทำให้รู้ไงว่าถ้าแบบแค่ถึงเกณฑ์มันจะพอไปไหมต้องเอาตัวตึงๆมา นี่คนนี้คนนี้ตึงคนนี้ตึง คนนี้ตึงคนนี้ตึง เดี๋ยวเรารอดูสกอร์ของคนนี้นะครับ ยกทุกวันผลทุกวันเวลามา รอดูรอดู
แน่ไอ้นี่เป็นช่างภาพแน่ดูจะทรง อินโฟ เนี่ย โอ้โหเหี้ย
ได้นี่คนนี้เลยคนนี้คนนี้
วิ่งไปก็ปล่อยแม่งกลางทางจะขี้จะเยี่ยวข้างหลังก็ลื่นไป ทีนี้เราก็หัวแถวแล้ว
เราจะได้เป็นหัวแถวแล้ว
ไกลแล้วว่ะ
โอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เพื่อนๆยกกันแล้ว
รอสิ
รอซิจีโน่
นี่ครับ แล้วดู
อย่าหงอตอนนี้
เดี๋ยว
อะไร ไปช่องแรก30ไปช่องแรก เฮ้ยละเอ
เยี่ยมืออ่อนแรงเขาให้ตำเต็ม8
ไม่เลวนี่เก่งไง
เออ
ได้10
ดีแล้ว
โอ้ยคิดในใจคนเดียวใจสู้แม่งเลย
ตอนนี้เราก็
พี่
มาซิทอัพแล้ว จะรู้ยังไง
เท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าตรงซิทอัพต่อ เนี่ยครับ เร็ว
จริงเหรอถ่ายมองเอาไปตัดต่อใช่ปะ
ใช่
ตัดต่อเองเหรอ
ใช่
ลงในไหน
ลงใน YouTube ครับเดี๋ยวผมเริ่มแล้วไป อุ้ย ได้53
ได้เท่าไหร่จีโน่
53ก็ ไม่ถึง20 ครั้ง นั่นแหละครับไม่ถึง20 ครั้งแกบอกขึ้นห้อง ซายโยนาระบอกงี้ตอนนี้ใกล้จะถึงคิวผมแล้วครับคิวถัดไปแล้วเดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะรอดไหม
7 8 9 20 20แล้ว20แล้วผ่านแล้วโน่
ครับผม เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วได้แค่นี้
มึงทำได้มึงเก่งแล้ว
ครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ตั้งแถวเดี๋ยวเตรียมรอวิ่งแล้วครับตอนนี้เวลา 11:30 ครึ่ง แกล้งถามครูฝึกไม่ได้แกล้งเลยกูถามจริงๆครูฝึกบอกว่าวิ่งไปก่อน10 รอบแล้วค่อยว่ากัน
รอบก่อนว่ากัน
เก็บ ครับผู้ชายวิ่ง2 รอบครึ่ง8 นาทีได้100 เต็ม ถ้า9 นาทีก็0 9 นาทีครึ่ง แล้ว ผู้หญิงเกณฑ์เท่าไหร่ ผู้หญิงเกณฑ์ยังไงนะ
ถ้าเกิน3 นาทีเมื่อไหร่4 นาทีนักเรียนก็จะกลายเป็น
12 นาที1 รอบ2 รอบเท่ากันเหรอ2 รอบครึ่งเท่ากัน อ๋อ2 รอบครึ่งเท่ากันแต่เป็น12 นาทีของเราจะเป็น8 นาที เอาเฮ้ยสู้ไม่สู้เว้ยมึงพูดกับกล้องนี้
สู้ไหม
สู้เว้ยสู้เว้ย เฮ้ย
ล็อกด้านซ้ายไว้
แค่วิ่งกันเหนื่อยแล้วแบกกล้อง
ไปอยู่ตรงบริเวณ
ใช้ชีวิตแบบ content create นี่เป็น influ ต้องแข็งแรงกว่าชาวบ้านแล้วนะ
คอนเทนต์
เออ ไปครับ เจอกันตอนเริ่มวิ่ง
วอร์มร่างกายใจเย็น
ครับเตรียมวิ่งแล้ว วิ่งหมูได้หาพี่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
ไป
ก็ระมัดระวังในการปฏิบัตินะครับเน้นความปลอดภัยนะครับ ไม่อนุญาตให้วิ่งเฉี่ยวชนกันนะครับประกันไม่มีจ่ายนะก็จังหวะการวิ่ง เฮ้42 43แล้วก็วิ่งตรงนี้
เฮ้ย 7 นาที 50 7 นาที 50 7 นาที 50
สีน้ำเงิน8 นาที 3 54 55 56 57 58 8 นาที 59 9 นาที 9 นาที 2 3 4 5 6 ดี
จบไปเรียบร้อยตอนแรกเกือบตายนั่งสงองอยู่ข้างหน้าไง แล้วก็ได้สเปรย์ของตัวเองมีของมีอะไรพกมาพัดลมตอนแรกไม่ไหวเพื่อนไปยุงไอ้เหี้ยแต่ก็เข้ามาตอน9 นาที 4 วินาทีครับผมก็ เกือบไม่รอดแต่ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอประกาศผลตอนบ่ายครับคะแนนรวมก่อนจะวิ่งผมได้อยู่ที่225แล้วทำกลางๆหมดเลยก็วิ่งเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงศูนย์เพราะว่าตัดศูนย์ตอน9 นาทีครึ่งใช่ป่ะ นี่ได้เข้ามาตอน9 นาที 4 วินาทีมั้งถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณนั้นก็ ต้องรอดูครับว่ายังไงก็เดี๋ยว รอประกาศตอนช่วงบ่ายครับผมตอนนี้ก็หมดพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เติม นี่ยังไม่หมดเลย ยี่เดินซื้อมาผมเพิ่งไปพักทันแบบกว่าจะหายเหนื่อยใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วผมก็ เดี๋ยวรอดูเขาประกาศผลครับสวัสดีครับผมเลือกเลยวันนี้ใครผ่านพาราเซลเอาไปเลย 10,000 ดอลลาร์ ไม่ใช่ ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ครูเขาจะให้นั่งเป็นแถวตอน15ผม สองฝั่งนะครับ เขาให้นั่งสองฝั่งครับผมแล้วก็ เดี๋ยว เขาจะประกาศชื่อครับผมเรียงไปเรื่อยๆเลยอยู่ตรงนู้นนะครับครูจะประกาศและให้เราวิ่งออกมา ตรงกลางครับผมใครอยู่หลังๆก็ใจเสียหน่อยโอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราดูครับว่าจะผ่านไหม ผู้ชายเอา70ผู้หญิงเอา30ครับผม โอเคเลย
จะเรียกนักเรียนชายก่อนนะครับ วาลิศครับภูลธนสารครับ ตัวจริงครับ ธนาทิพย์สืบสกุลครับ คุณ วรเมธยืนบุญปริยากรเพชรคง สุดเนตรพยัคฆ์ มีชยุทธคงสายยวง สา โทมัสและเบ็ด ธนกรอยู่เทียน ปุณณพัฒน์ สุภทิศนา ธนศักดิ์พันกิ่งทิพย์ณ ดี สาระเวลา Chayanin Ratirungroj
ครับ
อนันตศักดิ์น้อย
ไปแล้วเพื่อนเจอกัน ติดไว้
นพรัตน์อินทรากมลสุขี พงธร โอทลิศ
ได้ไม่ได้ โอเค
กิติทัศน์
ครับก็
สุรัตนา
เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะติดเกือบตายแล้วแบบบอกเพื่อนลบเลยลบลบลบไม่ไหวแล้วขอนั่งเลย ติดแล้วพาราเซล
ทั้งตัวจริงและตัวอะไร
ครับผม วันนี้ก็มีเข้ากลุ่มไลน์อะไรเรียบร้อยครับเป็นพาราเซลรุ่นที่50ครับก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปพาราเซลครั้งนี้นะก็ บอกเลยนะครับว่า สุดยอดเหนื่อยมากคือวิ่งแบบขาสั่น แล้วมาถึงปุ๊บหน้ามืดแบบบอกเพื่อนลบลบลบขอนั่งหน่อยแล้วนั่งปุ๊บตูดชาดีว่าผมมีแบบสเปรย์ พ่น แก้ปวดอยู่ไม่งั้นไม่น่ารอดครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้แล้วกันก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมีไปพาราเซลใช่ไหมครับก็ไปฝึกจริงอะไรจริงหรือว่าในฝึกที่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะถ่ายรวมมาให้ดูเผื่อถ่ายให้ดูครั้งหน้านะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ผมใครที่ชอบก็กด like subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะก็สำหรับคลิปนี้ผม สวัสดีจ้าบ๊ายบาย